จูเบอร์รี่Healthy ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับท่าออกกำลังกาย บอดี้เวท นะคะ ท่าง่ายๆ แต่ถ้าตั้งใจทำดีๆนะคะ กระชับร่างกายได้ทุกส่วนจริงๆค่ะ มาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยค่ะ นอนลงนะคะ ยกขาขึ้นสลับซ้ายขวานะคะ พยายามใช้แรงนะคะ จากต้นขาและก้นนะคะ ได้กระชับขาและก้นแน่นอนค่ะ ท่านี้ท่าที่สองแล้วค่ะ ท่านี้จะได้หน้าท้องแล้วก็แขนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะท่าที่สาม ท่าสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน มากระชับหน้าท้องและแขนกันด้วย แพลงทวิตค่ะ ท่าแพลงสำคัญที่เราจะต้องเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ เพราะถ้าไม่เกร็งเราจะมีโอกาสบาดเจ็บที่หลังล่างค่ะ